รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์จัดอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน CPR และ AED อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มทรอีสาน ร่วมกับบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด จัดโครงการฝึกอบรม การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมตะโกรายสอง อาคาร สามสิบห้า สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มทรอีสาน นครราชสีมา โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วมอบรมเป็นจำนวนมาก ในการนี้คุณวิโรจน์ ศรีกะสัง ผู้จัดการแผนกความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ในฐานะวิทยากรอาสาสมัครการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเครือเจริญโภคภัณฑ์ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีปูทร อธิการบดีมทรอีสาน ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมโดยกล่าวถึงความสำคัญของการฝึกอบรม ช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานและการใช้เครื่อง เอ อี ดี ว่าเป็นทักษะด้านการปฐมพยาบาลที่ทุกคนควรมี สามารถช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุหมดสติ หยุดหายใจ หรือหัวใจหยุดเต้นอย่างกระทันหันได้อย่างทันท่วงที อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวัน ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาการอบรมครั้งนี้แบ่งออกเป็น สาม รุ่น จะได้รับความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จากทีมวิทยากรอาสาสมัครการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเครือเจริญโภคภัณฑ์ และวิทยากรจากมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมอุปกรณ์ฝึกที่ได้มาตรฐาน และภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้าร่วมการอบรมจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองจากคณะกรรมการมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน